สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ผมแสนเก่งนะครับมีเมนูมานำเสนอกันครับ เมนูใส่กระบอกไม้ไผ่นี่ครับ บอกไม้ไผ่ เอาไม้เอาเหล็กอะไรทิ่มตาข้างในนี้ออกก่อนนะครับครับแล้วเราจะได้กระบอกที่ยาวขึ้นมาอีกอีกนิดนึง เพราะเดี๋ยวกลัวไอ้วัตถุดิบของเรามันจะเข้าไม่หมดนะครับ นี่เดี๋ยวเลยหลามไก่ครับเพื่อนๆนี่ครับไก่ครับหลามไก่ ไก่เจ้ครับไก่เจ้แบบเก๋ๆครับนี่ครับเดือยครับสองปีกว่าครับไก่เจ้แบบเก๋ๆเลยครับ เพราะว่าเมนูนี้นี่เปื่อยแน่นอนครับใช้กระบอกไม้นะครับนี่ครับไก่เจ้ไก่เก๋ครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่เปื่อยนะครับเปื่อยแน่นอนครับเพราะว่าความร้อนนะครับในกระบอกไม้นี่มันจะ เยอะกว่าเราทำในหม้อปกตินะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาใบตองเนี่ยครับ เราปิดไว้ให้แน่นแล้วก็เอาไปย่างกับไฟนะครับเอาไปตั้งบนเตาไฟนะครับ เลยครับเดี๋ยวผมแนะนำเครื่องเลยครับ ครับเครื่องก็จะมีพริกนะครับกระเทียมหอมแดง พริกที่ผมใช้ทั้งพริกสดพริกแห้งนะครับ ผักชีฝรั่งมะเขือเทศครับ ข่าตะไคร้ปกติครับเพื่อนแต่ว่าที่พิเศษคือเรามาทำใน กระบอกไม้ไผ่นะครับ ก็มีเม็ดผักชีนะครับเม็ดผักชี กะปิครับแล้วก็เกลือครับ นี่ครับเดี๋ยวผมไปตำเครื่องครับเพื่อนครับ นี่ครับเพื่อนหลังจากที่เราสับไก่ของเราเสร็จนะครับครับ ก็เครื่องนะครับใส่ลงไปเลยครับเครื่อง เครื่องที่ตำเมื่อกี้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เครื่องนะครับแล้วก็ ผักชีฝรั่งนะครับ ซอยใส่ลงไปเลยใบมะกรูดฉีกนะครับใส่ลงไปเลย ก็มะเขือเทศครับ มะเขือเทศก็ใส่ลงไปด้วยกัน แล้วก็คนครับคนให้เข้ากัน นะครับพอประมาณเดี๋ยวเราก็ไปใส่ในกระบอกไม้ไผ่กันครับ เข้ากันอย่างนี้แล้วก็ทำการลำเลียงนะครับเพื่อนลำเลียงใส่กระบอกไม้ไผ่นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบน้ำมันก็ เติมน้ำมันลงไปนิดนึงก็ได้นะครับถ้าก่อนจะไปตั้งบนเตาเตาถ่านนะครับเติมน้ำมันลงไปสักนิดหนึ่งน้ำมันพืชนะครับน้ำมันพืชยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ นี่ครับเพื่อนหลังจากที่ลำเลียงเข้าไปแล้วนะครับนี่ครับ เกือบเต็มแล้วเพื่อนครับ ก็ใส่น้ำเปล่าครับลงไปสักนิดนึงนะครับไม่ต้องใส่เยอะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำจากกระบอกไม้ไผ่นะครับมันจะมันมันจะออกมานะครับ อ่าประมาณประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ นะครับปล่อยให้น้ำมันซึมลงไปนะครับนะครับนี่ครับ ซึมลงไปแล้ว เอาอีกสักอีกสักนิดนึงครับอ่ะ นิดนึง อ่า นี่ก็ทำการ ปิดฝาครับ นี่ครับอุปกรณ์ปิดฝา พอดีหรือเปล่า ครับโอ้ เดี๋ยวไปไหนครับเดี๋ยวเอาแน่นๆนะถ้าแน่นๆนี่พอดีเลย อ๋อปิดฝาครับ โอเคครับไปครับไปตั้งบนเตาถ่านกันเลย เพื่อนเตาถ่านกำลังร้อนได้ที่เลยครับ ใส่เลยครับ เฮ้ย นี่ครับ นี่ครับปล่อยไว้อย่างเงี้ยครับประมาณ ชั่วโมงครับชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับเพื่อนว่ามันจะเป็นยังไงครับสีสันแล้วก็ กลิ่นครับแล้วก็หน้าตานะครับ โอเคครับเราติดตามเพื่อนๆครับ เพื่อนผ่านไปสักพักนะครับแล้วก็คอย คอยหมุนเนี่ยครับ หมุน นี่ครับให้มัน ร้อนเท่าๆกันนั้นเพื่อน ถ้าไม่อย่างนั้นมันเดี๋ยวกระบอกมันจะไหม้ครับนี่ครับ มันจะไหม้อย่างนี้ครับ เอาไว้ห่างๆไฟครับแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆครับเมนูนี้ อร่อยแน่นอนครับหอมกระบอกไม้ไผ่ด้วย จากที่ผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงครับเพื่อน ลองเปิดดูสักหน่อยครับ อืมนี่ครับเริ่มมีควันแล้วเพื่อน เริ่มมีกลิ่นแล้วครับเริ่มมีกลิ่นหอมออกมาละเริ่มมีควันเริ่มมีกลิ่นแล้วแต่ยังไม่เดือดขึ้นมาถึงข้างบนนี่นะ กระบอกมันค่อนข้างจะใหญ่นะครับเริ่มเริ่มเดือดขึ้นมานิดๆแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวปิดไว้เราติดตามครับอีกสักครึ่งชั่วโมงครับเปิดดูอีกครับเพื่อนๆหลังจากที่ผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมงครับรวมเป็นชั่วโมงเต็มๆเลยนะเพื่อนนั่นนี่ครับ โอ้ใช้เวลาเหมือนกันครับเมื่อกี้ผมเปิดดูแล้วมัน ยังไม่เปื่อยเลยครับ ตั้งแต่สามสี่โมงครับผมทำอะตอนนี้แสงเริ่มจะหมดแล้วครับยิ่งเป็นฤดูหนาวแล้วนี่ครับแสงเริ่มจะหมดแล้ว ในตรงหลังบ้านครับ แสงก็เริ่มจะหมดละ เพื่อนเพื่อนครับเดี๋ยว ถ้า ยังไงรอ รอตอนผมไป ไปชิมเลยนะครับเพื่อนโอเคครับผมใช้เวลาตรงนี้สักสักสักครู่ครับไม่ใช่สักครู่ครับนานนะครับเพื่อนครับ ครับเพื่อนๆมาแล้ว <laughs> มาแล้วครับนี่ครับ เนี่ยจะไหม้นะเพื่อนไหม้ละเนี่ยตรงเนี้ยนี่ ควันแล้วก็ผมไปเอาน้ำรดมาครับแต่ก็ยังร้อนอยู่นะในในกระบอกเนี่ยเสียงยังเดือดอยู่นะเพื่อน เอาเดี๋ยวเรามาเทดูครับเปื่อยหรือเปล่า โห นี่ครับที่เราปิดไว้นะครับเครื่องขึ้นมานี่ครับอ๋อให้มันหยดเดี๋ยวค่อยเช็ดอ่ะ นี่ครับปิดไว้นะ อ่ะเพื่อน ใกล้ๆครับใกล้ๆ อ่ะ โอ้น้ำนี่ตกมาเยอะเลยเพื่อน โอ้ โอ้ติดอะไร โอ้ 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 โอ้โอ้ อ่ะได้ชิม ถ้าน้ำเยอะอย่างนี้ผมว่ายังไม่เปื่อยอ่ะ เดี๋ยวชิมชิมตับดีกว่า โอ้ ถ้ามันไม่เจอตับครับหัวใจครับ ใจร้อนๆ เดี๋ยวนะเพื่อนร้อน เดี๋ยวถ้าไม่เปื่อยก็มีอีกวิธีหนึ่งครับเดี๋ยว นี่ครับเพื่อน เดี๋ยวใส่หม้อสนามแล้วปิดฝาแล้วก็ไป ตั้งบนเตาอีกอีกทีนึงนะครับถ้ามันไม่เปื่อยครับผมคิดว่ายังไม่เปื่อยอ่ะเพราะว่าไก่มันอายุได้อยู่ อายุดีอยู่ เงียบหัวใจ ควันยังท่วม <laughs> ยังไม่เปื่อยครับ อืมยังครับยังไม่ได้ ใส่หม้อสนามนะครับเพื่อนแล้วก็ไป ตั้งที่เพราะว่ากระบอกเราไม่ไหวนะครับเดี๋ยว ถ้าเราฝืนเดี๋ยวกระบอกของเรามันจะมันจะแตกครับหรือว่ามันมันมันจะไหม้นะครับเพื่อน นี่ครับเดี๋ยวผมจะใส่หม้อสนามเราไปตั้งอีกทีนึงครับ นี่ครับเพื่อนหลังจากที่มันไม่เปื่อยนะครับ มันไม่เปื่อย ผมก็เลยเอามาใส่หม้อสนามนะครับแล้วก็ ตุ๋นไว้อย่างนี้ครับอีกประมาณผมว่ามีชั่วโมงอ่ะนะครับเพราะว่ากระบอกไม้ไผ่เราไม่ไหวแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะทะลุละถ้ามันเนี่ยเดี๋ยวกลัวมันจะจะไหม้นะเพื่อนๆมันจะไหม้เอา ใส่หม้อสนามครับ เอาแบบธรรมชาตินะเพื่อนไม่เปื่อยก็คือไม่เปื่อยนะครับ ใช่ไม่เปื่อยแล้วมาชิมบอกเปื่อยแล้วปิดคลิปไม่เอาครับนี่ครับถ้ามันไม่เปื่อยก็ใส่หม้อสนามอีกครับ มันคงจะเพราะว่าไก่เราแก่เกินนะครับแล้วก็กระบอกไม้ของเรา มันไม่หนาพอ นะครับแล้วก็มันยัง มันไม่หนุ่มพอไม่หนาพอทำให้น้ำในกระบอกไม้นะมัน ระเหยเร็วนะครับ ครับเดี๋ยวเราติดตามครับ หม้อสนามนี่แน่นอนครับอลูมิเนียม โอเคครับ เพื่อนหลังจากที่ใช้หม้อสนามประมาณครึ่งชั่วโมงครับน่าจะ work แล้วผมว่าอ่ะ นี่ อืม มาแล้วทีนี้เมื่อกี้ชิมแล้วมันไม่เปื่อยครับก็ไม่โกหกเพื่อนนะเอาให้ชัวร์ๆนะเอานี่ นี่ครับทีนี้ในกลิ่นก็เริ่มมาแล้วน้ำก็แห้งแล้วอ่ะ
ให้จับมาหนังหน่อย
เอาเลยร้อนเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาผ้า คีบตูดมันด้วย ชิมคีบมันร้อนนะ อืม เอาเลยเปียได้ตูดมันนี่เปียได้ก้นนี่โอเคแล้วเพื่อนอ่ะ อืม อืม มาแล้วทีนี้
โอ้ยสีเขียว
อืม
สีขาว
อืม มา ลองพอลองเบิ่ง โอ้โหควัน นี่ผมมั่นใจแล้วผมว่าผมเอาเนื้อเลยชิมชิมดูเนื้อเลยเอา เอาลองลองเนื้ออะไรเมื่อกี้กินหัวใจยังไม่เปื่อยนี่เอา
โอ้ย
ขอน้ำท่วม
โอ้โห
อุ้ยอ๋อ ตกไปแล้ว
งูอะไร
<laughs>
เตอร์
เอาเนื้อเอาเนื้อเน้นๆเอาเพื่อนนะ
เฮลิคอปเตอร์เหรอ
เอาชิ้นที่เนื้อเน้นๆถ้ามันร้อนถ้ามันมีกระดูกด้วยมันจะ กัดไม่ได้อ่ะเนื้อเน้นดีกว่า อืม เปิดอยู่ครับเปิดอยู่ เปิดอยู่เปิดอยู่อืม เน้นๆขอทำท่วมอ่ะใส่หม้อสนามมาแล้วหม้อสนามนี่แน่นอนครับแค่ครึ่งชั่วโมงแค่นั้นแหละ เพราะแต่มันมันมันก็สุกในกระบอกไม้ไผ่มา ครึ่งทางแล้วผมว่ามันก็มีกลิ่นหอมของกระบอกไม้ไผ่ด้วย ครับแล้วก็มาเปื่อยใน หม้ออลูมิเนียม อืมหอมเลยครับเพื่อนอืม อืมไปแล้ว โอเค นี่ครับนี่ครับ อืม อืม ไข่ ไข่ไก่ตัวผู้นะไม่ใช่ไข่ไก่ไก่ตัวเมียนะเนี่ยฮะอืม นี่ครับเพื่อนคลิปนี้ก็ก่อนจะได้กินก็เกือบสองทุ่มครับทำตั้งแต่ สี่โมงอ่ะ <coughs> ไงก็คลิปนี้ผมก็ขอขอตัวเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวจะกินยาวๆไปกับนี้ครับผมก็มาเที่ยวหาครับ ที่ไปเที่ยวออกที่ไปกัน ขับรถนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมก็ขอลาไปเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะกินกันไปยาวๆเลยเพื่อนนี่ครับ สองคนสามคนสี่คนเนี่ยหมดแล้วไก่ตัวนึงไก่เก่งจริงครับไก่แต่ถ้าทำได้อย่างนี้แล้วมันอร่อยครับมันมันเหนียวแบบ มัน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 ไม่ใช่เหนียวนะมันเปื่อยแบบมีเอ็นมีอ่ามันสุดยอดครับเพื่อน
อืม
แล้วก็กระบอกไม้เมื่อกี้นะ มันมีเคล็ดที่การทำนะเพื่อนถ้าเราไปนอนป่านะ เราต้องเอา ต้องเอาคนขึ้นนะเพื่อนแล้วเอาปลายมันลงนะตอนที่เราจะมาทำ บอกใส่ไอ้เนี่ย ไม่รู้นะมันเป็นความเชื่อนะผมก็ได้ยินมาตั้งแต่ตอนเด็กละเราไม่เอาปลายมันขึ้นนะครับไอ้กระบอกที่เราจะทำนะเพื่อนอย่าไปทำนะแต่ทำที่บ้านเราคงไม่เป็นไรหรอกครับแต่ถ้าไปนอนป่าไปนอนอะไรเนี่ยครับเขาถือครับเขาถือกัน
เอาข้าว
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็
หาข้าวป่อน
อย่าลืมติดตามนะครับสวัสดีครับใหญ่หัวใจลูกทุ่ง โอเคครับ ลาไปครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ